สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปการเลื่อนขั้นเลเวล เลื่อนขั้น เลเวลผู้เล่นครั้งที่ 4 นะคะ คือตอนนี้เราจะกลายเป็นผู้เล่นระดับตำนานแล้วนะ ตราผู้เล่นระดับตำนานก็จะเป็น ตาอุ้งเท้าแมวค่ะ <laughs> ก็เป็น cat tail นี่เนาะ ก็เดี๋ยวเราเริ่มจากการไปท้าทายก่อนเลยค่ะเพราะหลังจากท้าทายแล้ว ถ้าเลื่อนขั้นเรียบร้อยก็จะได้รับรางวัลใช่ไหมล่ะ รางวัลก็เหลือแค่ รางวัลอันนี้นะคะ แล้วก็เป็นรางวัลในสมุดคู่มือ ซึ่ง รางวัลในสมุดคู่มือ เดี๋ยว ออกมาดูกันก่อน อันนี้ รางวัลในสมุดคู่มือนี้นะคะ ก็เหลือแค่ เหลืออันนี้คิดว่าน่าจะเป็น อันสุดท้ายแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ว่ามันจะมีการท้าทายระดับความยากของการต่อสู้จริงจัง 5 ครั้ง แล้วก็แบบ ชนะการเชิญ ก็คือเชิญเพื่อนมา แล้วก็ต่อสู้อย่างจริงจังทั้งหมด 15 ครั้ง ซึ่งแบบว่า 2 อันนี้น่าจะใช้เวลาทำค่อนข้างนานอยู่ เพราะว่าเราคงทำ2อันนี้นอกรอบ ส่วนได้รับการ์ดตัวละครกับเก็บรวบรวมการ์ด ก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะคะ เป็นอันที่ใช้เวลานานอยู่ทั้งหมดเลย เพราะงั้น คงจะไปจัดการนอกรอบ แต่วันนี้คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของการเซล่าอย่าพึ่งแป๊บนึง เลื่อนขั้นก่อน โอ้จะมาทดสอบการเลื่อนขั้นผู้เล่นเหรอ นักเดินทางมีคุณสมบัติในการท้าทายแล้ว งั้นฉันก็จะ ให้ชูอิน เตรียมเซตเกมสำหรับเลื่อนขั้น แต่เธอต้องรับมือให้ดีนะ ได้กราฟก็คือ ฮะเหมียวแน่ใจแล้วเหรอที่จะมาเข้ารับการท้าทายของผู้เล่นระดับตำนาน นี่คือบททดสอบที่โหดมากเลยนะ การทดสอบสุดท้าย คือการ อะไรนะ ท้าทายศัตรูตัวฉกาจทั้งหมดก่อนหน้านี้แล้วเอาชนะให้ได้ คืออะไรอ่ะ โอ้ก็คือทีมเริ่มต้น และมีทีมสำรอง ทีมสำรองจะเป็นความเสียหายธาตุไม้ ทีมสำรองนี่ ทีมเริ่มต้นก็ดูไม่ยากเท่าไหร่ใช่ไหมคุณ เพราะงั้น เดี๋ยวเราจัดเด็กมา เด็กต้องมีธาตุน้ำใช่ไหมคะ แล้วก็กระจายธาตุไป น้ำหรือไฟฟ้าก็ได้ เพราะงั้นน่าจะใช้ฟิเชลหรือเคอร์ชิงนะ เราคิดว่าเด็กนี้ใช้ไป3คนน่าจะ work อยู่นะคะ แล้วก็ เนื่องจากว่าแบบมันมีลูกเต๋าที่ทำให้เกิด เป็นธาตุไฟฟ้าด้วย ก็ ลองดูแล้วกันคุณ โอเคมาแล้ว เริ่มแรก มีอันนี้ โอเค ฝ่ายเราเป็นผู้เริ่ม ก็เดี๋ยวเรา setting อ้าว เรายังไม่ได้ซื้อปก เค อร์ชิงเหรอ
In the name of the princess.
<laughs> ล่าสุดเราไปจับจ่ายใช้สอยมาก็เลยซื้อปกน้องฟิเชลเป็นปก dynamic มานะคะ โอเคอยู่อ่ะ มีอันนี้ไว้ใช้การ์ด อันนี้ไว้โจมตี โอ้ ค่อนข้างดีเลยนะ แต่ตอนนี้เรายังไม่มีการ์ดอะไรเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นเรียกการ์ดมาเพิ่มก่อน เผื่อว่าจะได้วิได้ไปมอนมา ไปมอนมาก็ดีเลย ลงไปเลยคุณ เสร็จแล้วก็ อันนี้เรียกออสมา คุณ
By royal decree.
เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น จีนดันโจ โอ้โห
Ready for anything.
เปลี่ยนมาก่อนค่ะ ไม่มีเจดแชมเบอร์แต่ไม่เป็นไร เขาใช้ skill ธาตุมาด้วยอ่ะ เราจบ turn ไปก่อน Prince การต่อสู้ 1/4 มี4รอบเหรอคุณ ถ้าอย่างนั้นทีมเราต้องอึดระดับหนึ่งเลยนะ ไม่งั้นมัน ไม่ได้ไง มี อันนี้ไป เดี๋ยวเรามีไป่ม่อนอยู่ ก็ ไป่ม่อนจะช่วยเรียกลูกเต๋ามาให้ เราก็ลงอันนี้ไปก่อนคุณ ติดตั้ง artifact ไป แล้วก็จีนเป่าไปเลยค่ะ
Go as one!
เปลี่ยนตัวมา เหมียวประมาทไปหน่อยไม่หน่อยเท่าไหร่หรอก มันทีมดูทีมคุณซี อันนี้ เปลี่ยนตัวมาก่อนหนึ่ง
The threads of your fate lie in my hands.
เสร็จแล้วลูกเต๋าเขาหมดแล้ว เขาจะแจ้งจบ turn แต่เราจะ restack ออส
I summon thee!
นี่แน่ ก็จะเป็น โอ้โห เซตต่อไปคืออันนี้ เดี๋ยวอันนี้ อ้าว อ๋อ <laughs> กำลังสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วยังไงต่อนะ <laughs> เปลี่ยน จีนมา
Let the wind lead.
เสร็จแล้วก็จบ turn ค่ะ ของเขา จะ โอ้ มาแล้ว เดี๋ยวต้องหาจังหวะลงไปม่อน อีกกองหนึ่ง อันนี้เปลี่ยนไป เอ้า สายฟ้า โธ่ ไม่เป็นไร มันเปลี่ยนไปแล้วนี่คุณ ลงไปม่อนอีกรอบหนึ่ง เพราะ skill ธาตุมา แต่เดี๋ยวเราเป่าไปหนึ่งนะคะ กินไปก่อนหนึ่ง กิน ใช่แล้ว แล้วก็เป่าไปก่อนหนึ่ง
Go as one!
นี่แน่ โล่มันจะหาย เสร็จแล้ว นี่เลย ไป เสร็จแล้วเดี๋ยวให้ออสยิง เพราะฉะนั้นเราก็จะลงไปม่อนไปหนึ่งนะคะ เขาทำอะไรไม่ได้แล้ว แล้วเราก็ เปลี่ยนตัว ต้องเปลี่ยนตัวแล้วแหละคุณ พิเช ลมา
In the name of the Prinzessin!
ครับ จบ turn ไป เดี๋ยวออสจะยิง แล้วก็ไป ออสหาย แล้วเดี๋ยวเราอัญเชิญมาใหม่ หมอมาเป็นคู่นี้ เคอชิงของหนูมา เดี๋ยวเราต้องใส่ดาบให้สักคนหนึ่ง ก่อนอื่นอยากได้ลูกเต๋าธาตุไฟฟ้า เราตอนนี้จีน อันนี้ ตอนเริ่มทอยจะออกเป็นธาตุลม เพราะงั้นใส่สิ่งนี้ ให้ ใส่นี้ให้น้องพิเชลไปก่อนไหมคุณ ใช่ค่ะ ใส่ไป เสร็จแล้ว พิเชลเรียกมา
Oz, reveal thyself!
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนจีนมา เปลี่ยนจีนมา แล้วก็เดี๋ยวฮิวค่ะ
Let the wind lead.
จีนฮิวเลย
Wind, hear me!
จีนเขาใช้ลูกเต๋าลดลง เพราะงั้น เขาแจ้งจบ turn ส่วนเราก็ อ๋อ ลูกเต๋าไม่ลดเหรอ <laughs> ลูกเต๋าไม่ลด งั้น เดี๋ยวเราลงอันนี้ไปหนึ่งนะ เสร็จแล้ว เปลี่ยนเคอชิง เปลี่ยนเคอชิงดีไหมคุณ เปลี่ยนเคอชิงมาก่อนละกันค่ะ
Let's go.
มา น้อง เคอ
Time is against us.
จบ turn ไปครับ เรายังมีสำรองลูกเต๋าอีกค่อนข้างเยอะอยู่นะ นี่แน่ นี่คืออะไรนะ อ๋อ มันจะฮิวตัวละครที่อยู่ในสนาม ลืมไป โอ้โห โอ้โห <laughs> ได้ ไหน ว่าจะให้น้องเคอร์ทำอะไรนะ วีลองดูนี่หน่อยเป็นไง ยังไงดี น้องเคอร์
Thing or two.
น้องเคอร์ ใส่ น้องเคอร์ เอา ธาตุลม3อันนี้ไปก่อน นะคะ เสร็จแล้วก็ น้องเคอร์ปาดไป ไม่ให้เขาใช้ นี่แน่
Finally, I...
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนมา เงาชุดยอดเลย อือฮึ ได้โอเคอยู่อะ เสร็จแล้ว เขาจะใช้ไม่ได้แล้วอะ เราก็เปลี่ยนตัวมาคุณ แล้วก็ มา เดี๋ยวเราจะเป่าเขาไป เป่าเขาไปหนึ่ง นี่แน่ แล้วยังไง <laughs> เรา เอาฟิเชลมาละกันคุณ เสร็จแล้วก็จบ turn ไปนะคะ นี่แน่หนึ่ง เดี๋ยวอันนี้จะฮิว เปลี่ยนตัวมาเพิ่ม ฮิวไหม มี skill ติดตัวนี่รอบสุดท้ายแล้ว เราต้องเรียกออส แต่ตอนนี้ลูกเต๋าเราแบบเจ็ดแชมเบอร์ไม่ขึ้นแล้วคุณ เพราะฉะนั้น ขอลูกเต๋า สายฟ้าครับ ก็พอได้อยู่นะ ทีนี้ skill ธาตุมาก่อน ถ้าเราอันนี้ไป สามารถใช้ได้เลย ไม่มีอะไรเพิ่มแล้ว เดี๋ยวอันนี้ของใคร ของเคอร์ใช่ไหม ใช่ เราจ่ายอันนี้ไหม ตัวละครจะได้รับพลังงาน1หน่วย ให้แบบ แล้วต้องมี แค่พลังงานเหรอ ไม่ต้องใช้แล้วกัน เอานี้ไปก่อนไป
Mein Fräulein.
นี่แน่ โอ้โห ท่าอย่างสวยนะน้อง มิเชล เขาเปลี่ยนตัวมาคุณ เราสลับแล้วเอาลูกเต๋า สลับลูกเต๋าไปเลยคุณ เสร็จแล้วก็ใช้สิ่งนี้ เขาจบ turn แล้วเหรอ หรือยังไม่จบ ยังไม่จบมั้งคุณ ไป ใช้เลยน้องเคอร์ นี่แน่ โจมตีปกติมา ทีนี้น้องเคอร์ต้องใช้ลูกเต๋า โอ้โห อย่างเยอะ อย่างเยอะอ่ะ โจมตีธรรมดาไปก่อนละกัน น้อง ไป แล้ว เหลือคนนี้คนเดียวแล้วคุณ เราก็ด้วย เราต้องแจ้งจบ turn แล้ว จบ turn จริงๆสู้เลื่อนระดับขั้นน่ะไม่ค่อยยากเท่าไหร่ โอ้โห โมนามาเต็มไปหมด คือของเต็มไปหมดเต็มมือ เดี๋ยวหลังจากนี้มันจะยากขึ้นถูกปะล่ะ มารอบสุดท้ายแล้วเหมือนเขาแบบแจกให้อ่ะ <laughs> ลูกเต๋าอ่ะ แจกให้หน่อย อุ๊ยข้าไม่ตาย อุ๊ย เคออดใช้ ไม่เป็นไร
Let the wind.
เธอใจลอยไปหน่อย ไม่อ่ะ ไม่ค่อยหรอก อันนี้ มา ไหนๆก็ไหนๆละ ใส่ไปด้วยเลยละกันนะ แล้วก็เป่าไปเลยจ้า นี่แน่ เรียบร้อยไงล่ะ เราชนะแล้วปริ้น ว่าไง เดี๋ยวสุดยอดเลย ยินดีด้วยที่ผ่านการทดสอบเลื่อนขั้น ผู้เล่น ตอนนี้เธอเป็นผู้เล่นระดับตำนานแล้ว ผู้เล่นระดับตำนานเป็นฉายาที่สุดยอดมากเลยนะ หวังว่าหลังจากนี้นักเดินทางจะพัฒนาฝีมือการเล่นต่อไป จะต้องกลายเป็นผู้เล่นที่เก่งกาจสมฉายาผู้เล่นระดับตำนานให้ได้นะ มาจนถึงตอนนี้แล้ว การพูดอีกครั้งก็ดูจะไม่จำเป็นแล้วแต่ว่า หวังว่าเธอจะสัมผัสได้ถึงความสนุกของเกมกลเจ็ดอัจฉริยะนะ มาถึงขั้นนี้แล้ว ฉันยังสัมผัสถึงความสนุกไม่ได้อีกเหรอ ถึงเลเวล 10 แล้วครับ ได้ตราผู้เล่นระดับตำนานและได้เหรียญนำโชคมา ทีนี้ก็รับรางวัลไงล่ะ รางวัล รางวัล นี่ปกไดนามิก โอ้โห เดี๋ยวไปจับจ่ายได้ <laughs> เต็มไปหมด ทีนี้ก็ นะ เราท้าทายเหลือคนนี้กับคนนี้สองคนที่เรายังไม่ได้ท้าทายนะ คนนี้มีใครบ้าง อันนี้คือแบบเขาทุกตัวบอสเนี่ยจะต้านทานการแช่แข็ง แล้วก็อาการมึนงงและการกลายเป็นหินด้วยนะ คือแบบตอนสู้กับเจ้าบอสน้ำเรายัง ไม่ทันได้ดู มา เราว่าทีมเคอร์ชิงก็น่าจะได้อยู่นะคุณ ธาตุลม เดี๋ยวก่อน ตัวนี้เขาต้านทานความเสียหายลมไหม ไม่ต้านทานใช่ไหม มาเราเอาเป็นเด็กนี้ละกันคุณ ไม่รู้ว่า work ไหม แต่ว่าใช้ไปก่อนละกัน <laughs> ไม่รู้ อันนี้ เปลี่ยนมาเผื่อว่าจะมี โอเค เริ่มที่ คุณดี ลุกเลยค่ะมา
Let's go.
คุณดีลุกบอกอีกแล้วเหรอ <laughs> คือคุณดีลุกเริ่มทีไรนะ แบบว่า ไปก่อน เขาไปก่อนทุกที เปลี่ยนไป เอานี้ ไปหนึ่งอ่ะ เสร็จแล้วก็ ส่งดาบอะไรไม่ต้องติด แคทเธอรีน ถ้าเธอแปะลงไป อันนี้น่าสนใจ แปะอันนี้ไปก่อนคุณ แต่ว่า ทำไมต้องเป็น เลือกเป็นอันนี้ไม่ได้หรอ ใช้การ์ดดอนวานารีไป แล้วเราก็จะ อันนี้ไป นี่แน่
Going somewhere?
ลูกเต๋าเหลือหนึ่ง เราก็เปลี่ยนเคอร์มา
Let's go. Time is against us.
Let's go เขาน่าจะเปลี่ยนตัวมาเช่นกัน เวลาเราเปลี่ยนตัวแล้วเขาไม่เสียลูกเต๋าหรอ แต่เราจบเทิร์นอะ ไม่มี ไม่ใช้แล้ว แล้วเขาแบบโจมตีลูกเต๋าใช้หนึ่งด้วยเหรอ ทำไมเขาโกงอะ <laughs> นี่เล่นกติกาเดียวกันปะ <laughs> น้องเคอร์มีของแล้ว เปลี่ยนอันนี้มา เอาอันนี้ใส่ให้น้องเคอร์ ใช่ค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรา จะเปลี่ยน จะให้น้องเคอร์โจมตีก็มีแค่นี้จริง ใช้อันนี้ได้ไหมล่ะ ไป แล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นเบเนตมา เบเนตมา
Gonna be epic.
คงเอา เขาโจมตีปกติ ก็ดีอยู่นะคุณ แล้วก็เราก็ติดธาตุไฟให้ไป นี่ แต่ตรงข้ามเปลี่ยนตัวมา เราลูกเต๋าหมดแล้วคุณ ไป เขาแบบ นี่ คืออะไรอ่ะ เปลี่ยนเป็นตัวละครจบเฟสเปลี่ยนเป็นตัวละครนี้งั้นเหรอ ได้อ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นน้องเคอร์มา ทำไมมีธาตุลมมาด้วยเนี่ยฮะ <laughs> เราเอาเนี้ย จ่ายไป 1เปลี่ยนน้องเคอร์มา
Let's go. Time is against us.
เปลี่ยนไม่เสียของไม่เป็นไร skill ธาตุมาด้วยนะ โอ้โห เราเกลียดการที่ อันนั้นอ่ะ อ้าว อ๋อไม่เป็นไร นี่แน่
Speed of light.
ไปเลย เดี๋ยวเขาน่าจะ เปลี่ยนตัวไหมคุณ ฝ่ายเราดำเนินการ เรา นี่ เปลี่ยนไป อันเนี้ย ไป
Don't blink.
นี่แน่ ทีนี้ก็ เขาแจ้งจบเทิร์น อันนี้ เดี๋ยวมันจะกระจายอะ
Epic.
เปลี่ยนตัวมาคุณ เบเน็ตรับไปก่อนนะลูก <laughs> ไหวไหมล่ะเบเน็ต โอเค วิไปม่อนใหญ่มา เดี๋ยวเขาน่าจะใช้ไม้ตายนะ ถ้าใช้ไม้ตายก็คือให้เบเน็ตอะ รับไปก่อน <laughs> เบเน็ตบอกฮะ ใช่ เบเน็ตหนูรับไปก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวเจอนี่จานยาง ทำไมชอบทำแบบนี้ อุ้ย โอ้โห
Could it break the curse?
คนนี้มา ก่อนค่ะ
Let's go.
ที่แข็งแกร่งมากเลยใช่ไหม ใช่ โอ้โห เรา ลง ไม่ต้องลงแล้วไปม่อนน่ะ
With sword comes shadow.
เกะกะ นี่แน่ เหมียวไม่เป็นไร ไม่เป็นไรก็ดี <laughs> แต่ตรงข้าม skill ธาตุใส่เรา โอ้โห เลือกฮิวไม่ถูกแน่นอนจริง Let's go ฝ่ายตรงข้ามน่าจะจบ แต่ว่าเรานั้น ฟาดไปเลยคุณ นี่แน่ รีบทำคะแนน แล้วก็ คุณดีลุก เหลือต้องใช้อันนี้แล้วอ่ะ ทีนี้ เรา เปลี่ยนมาเป็นเคอร์ดีกว่าคุณ ไป
Let's finish this quickly.
เสร็จแล้วก็ ใส่อันเนี้ย ให้คุณดีลุกไปก่อน นะ เคอร์ จริง หนูรับไปก่อนนะลูก <laughs> เราต้องชนะ <laughs> ก็จะมีอันนี้ใช่ไหมหนึ่ง แล้วก็อันนี้อีกหนึ่ง อันนี้มันกระจาย เดี๋ยวอันนี้จะช่วยฮิวขึ้นมา มีอันนี้มาด้วย ไหวไหมล่ะ ไม่รู้แหละ เดี๋ยวการ์ดแคทเธอรีนอ่ะ ไม่ได้ใช้ <laughs> ชัวร์ skill ธาตุมา โอเค ยังไหวอยู่ อันนี้ ใช้2ถ้าใส่ดาบ เราว่า เรา เอางี้ ถ้าเราใส่ดาบใช่ปะ ใส่ดาบก็จะเสีย3น้องเคอร์ใช้2ตอนนี้ แล้วก็ คุณแต่ดาบอันนี้จะสร้างความเสียหายบวก1แล้วหลังจากที่ฝ่ายตรงข้ามใช้ skill จะได้ heal เอาไงดี แต่ turn นี้ ไปม่อน เปลี่ยนมาก่อน เสร็จแล้ว ถ้าใส่ดาบเข้าไปใช่ปะ ใส่ดาบ เอาเลือกเป็น สายฟ้า1กับอันนี้2ติดดาบเข้าไป ใส่น้องเคอร์เข้าไป นี่แน่
Incoming.
นี่แน่1แล้วก็ เดี๋ยวทำไมถึงได้ อย่า เธอทำอะไร อ๋อ โอเค
Right idea.
โอเคอยู่อ่ะ
Wrong time.
เสร็จแล้วก็ฟาดอันนี้ไป นี่ไงชนะแล้ว ไม่ค่อยยากเท่าไหร่อ่ะ <laughs> เหลือไม่ได้อันที่แบบชนะตัวละครถูกกำจัดต่ำกว่า2ตัวเนี่ยแหละ โอเค นึกว่าจะจบไม่สวยซะแล้ว เอาเป็นว่าคลิปนี้เท่านี้นะครับ มีแค่การเลื่อนขั้นแล้วก็สู้บอส1ตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อคลิปหน้าก็จะเป็น ไม่ใช่สิ จะไปกันต่อได้ยังไง ก็คือจะบอกว่าเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนเท่านี้ ส่วนคลิปหน้าก็จะเป็น สู้กับบอสฟังกัดร่างสุดยอดอันนั้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคงเชิญเพื่อนเชิญตัวละครมาสักหนึ่งนะคะ เพื่อให้คลิปมันไม่สั้นเกินไป ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอขอบคุณที่ติดตามมาจนถึงตรงนี้นะคะ ชื่นชอบกดไลค์หรือกดติดตามหรือคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้ค่ะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ